สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ นะครับ เรื่องของการดูแลผู้บาดเจ็บก่อนถึงโรงพยาบาลหรือ PHTLS
ค่ะ
เราจะใช้ข้อมูลจากบทแรกของคู่มือ PHTLS ฉบับแปล มาดูกันว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง หลักการคืออะไร แล้วทำไมมันถึงสำคัญต่อชีวิตคนเจ็บมากขนาดนี้
ค่ะ คือต้องบอกว่าผู้ให้บริการเนี่ยรับผิดชอบหนักมากนะคะ
ครับ
ทำงานในสถานการณ์ที่กดดันเหนื่อยหนาวสารพัดเลย แล้วต้องพร้อมเสมอ อุปกรณ์ความรู้นี่ต้องอัปเดตตลอด PHTLS ก็คือส่วนหนึ่งของความรู้นี้แหละค่ะ
อือฮึ
เป้าหมายก็เพื่อผู้ป่วยเป็นหลักเลย
งั้นเราลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อยไหมครับ เห็นว่าแนวคิดที่มีมานานมากแล้ว ตั้งแต่ยุคบารอนลาเร่สมัยนโปเลียนนู่นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บารอนลาเรนี่ถือเป็นบิดาแห่ง EMS ยุคใหม่ว่างั้นเถอะค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือเขาสังเกตว่าทหารเจ็บเนี่ยขนส่งช้ามาก เสียชีวิตเยอะ ก็เลยคิดค้นรถพยาบาลบินได้
รถพยาบาลบินได้
ค่ะ ไม่ได้บินจริง ๆ นะคะ คือใช้ม้าลากให้เร็วขึ้น แต่ที่สำคัญกว่ารถคือ ระบบค่ะ เขาสร้างระบบให้มีคนฝึกมาดูแลบนรถทำแผลห้ามเลือดเบื้องต้น แล้วรีบส่งไปโรงพยาบาลสนาม
อ๋อ คือเป็นระบบเลยไม่ใช่แค่รถ
ใช่ค่ะ นี่คือรากฐาน EMS จริง ๆ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ แนวคิดดีๆ แบบนี้ตอนสงครามกลางเมืองอเมริกาช่วงแรก ๆ กลับไม่ค่อยได้ใช้
ครับ จริงด้วยต้องรอปรับปรุงกันอีกพักใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ แต่ยุคนั้นก็มีเรื่องสำคัญอื่น ๆ เกิดขึ้นนะ อย่างกาชาดสากล ปี 1864 เรื่องความเป็นกลาง การดูแลเท่าเทียม
อือหือ
แล้วก็มีคำพูดที่สำคัญมากของนิโคลัสเซนที่ว่าชะตากรรมผู้บาดเจ็บอยู่ในมือผู้ทำแผลคนแรก
โอ้โห คำนี้ยังจริงอยู่เลยนะครับ
จริงค่ะ มาถึงยุคต่อมาก็คือช่วงกลางศตวรรษที่ 20
ยุคของ J.D. Farrington ที่เขาว่าเป็นบิดาแห่ง EMS ในสหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ดรฟาริงตันหรือดีกเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากวางรากฐาน EMS สมัยใหม่ในอเมริกาเลย
ครับ
มีบทความดัง Death in a Ditch ที่กระตุ้นสังคม แล้วท่านก็ผลักดันเรื่องรายการอุปกรณ์จำเป็น มาตรฐานรถพยาบาล หลักสูตร EMT รุ่นแรก ๆ เลยค่ะ
อ๋อ เริ่มมีหลักสูตรมีมาตรฐานชัดเจนขึ้น
ค่ะ รวมถึงรายงานสำคัญปี 1967 Accidental Death and Disability อันนี้เป็นตัวเร่งเลยให้เกิดการพัฒนาระบบ EMS แบบจริงจัง
แล้วพอเข้ายุค 70 ก็ยิ่งเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ทศวรรษ 70 นี่คือยุคสร้างโครงสร้างพื้นฐานเลย มีการออกมาตรฐานหลักสูตร EMT โดยหน่วยงานกลาง NHTSA มีองค์กรรับรองคุณภาพ NRMT
ครับ
มีเครื่องมือประเมินสำคัญอย่าง Glasgow Coma Scale หรือ GCS มีกฎหมาย EMS รองรับกำหนดมาตรฐาน Paramedic ชัดเจนขึ้น
พอมันถึงยุค 80 เหมือนแนวคิดจะเปลี่ยนไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ คือเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า เอ๊ะผู้ป่วยบาดเจ็บ โดยเฉพาะที่เลือดออกเยอะๆ เนี่ย มันต่างจากคนป่วยโรคหัวใจนะ
อ๋อ ต่างกันยังไงครับ
คือการรักษาหลักของผู้บาดเจ็บคือต้องผ่าตัด
ครับ
ซึ่งนอกโรงพยาบาลทำไม่ได้
ครับ จริงด้วย
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญเลยเปลี่ยนไปเน้นที่การส่งต่ออย่างรวดเร็วไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสม
Rapid transport to appropriate facility.
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆเข้ามาอย่าง permissive hypotension หรือการยอมให้ความดันต่ำหน่อยในบางกรณี เพื่อไม่ให้ลิ่มเลือดที่อุดอยู่หลุดไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วความรู้จากทางทหารล่ะครับ มีผลเยอะไหม
มีผลมากค่ะ โดยเฉพาะแนวทาง TCCC ที่ใช้ในสนามรบ
ครับ TCCC
เขาเน้นเลยว่าเจอเลือดออกรุนแรงที่แขนขาเนี่ยต้องใช้ tourniquet หรือสายรัดห้ามเลือดก่อน ทำก่อน XABCDE อื่น ๆ เลย
โอ้เอาเรื่องห้ามเลือดเป็นอันดับแรกสุดเลย
ค่ะ แล้วก็แนวคิด Damage Control Resuscitation หรือ DCR คือคุมความเสียหายก่อน พยายามให้เลือดในสัดส่วนที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้พอนำมาปรับใช้กับพลเรือน ก็ช่วยลดอัตราตายได้เยอะมากค่ะ
พอสั่งทั้งหมดนี้แล้ว สรุปว่าปรัชญาหลักของ PHTLS จริง ๆ คืออะไรครับ
หลักๆ เลยคือการผสมผสานความรู้พื้นฐาน กายวิภาคสรีระพยาธิสภาพ กับการประเมินที่เป็นระบบก็คือ XABCDE ที่เราคุยกัน เน้น X คือห้ามเลือดรุนแรงก่อน
ครับ
แล้วก็บวกกับทักษะที่จำเป็น แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking
การคิดเชิงวิพากษ์
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่ท่องจำแล้วทำตามเป๊ะๆ แต่ต้องเข้าใจหลักการแล้วประเมินสถานการณ์ตรงหน้า ปรับใช้ให้เข้ากับคนไข้แต่ละคนจริง
หมายความว่าคนทำงานหน้างานต้องใช้ทั้งความรู้ทักษะ แล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์สถานการณ์เฉพาะหน้าให้ดีที่สุด
ๆ ถูกต้องค่ะ ซึ่งผลลัพธ์มันไม่ใช่แค่ช่วยชีวิต แต่ยังเหมือนกับคืนคนวัยทำงาน ซึ่งมักจะเป็นกลุ่มที่บาดเจ็บเยอะ กลับสู่สังคมได้
ครับผลกระทบมันใหญ่กว่าที่คิดนะครับเนี่ย
ใหญ่มากค่ะ ทั่วโลกนี่เสียชีวิตจากการบาดเจ็บปีละกว่า 5 ล้านคนนะ เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆ ของคนอายุน้อยๆเลย
โอ้
อุบัติเหตุทางถนนนี่ปัญหาใหญ่ทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนา แล้วก็การหกล้มในผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาระค่าใช้จ่ายก็มหาศาลค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลเราต้องมองเป็นช่วงๆ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ คือป้องกัน ตอนเกิดเหตุลดความรุนแรง แล้วก็หลังเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ ซึ่งช่วงหลังเกิดเหตุเนี่ยมันก็เชื่อมกับแนวคิดเรื่องชั่วโมงทองคำหรือ Golden Period ของดรคาวลี
ครับ ชั่วโมงทองคำ
ค่ะ ที่เน้นว่าคนเจ็บหนักๆเนี่ยต้องได้รับการรักษาขั้นสุดท้ายหรือ definitive care เช่นการผ่าตัดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วสำหรับทีม EMS ล่ะครับ แปลว่าอะไรอะ
แปลว่าต้องพยายามลดเวลาณจุดเกิดเหตุให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นค่ะ แล้วรีบพาไปส่งศูนย์อุบัติเหตุ หรือ trauma center ที่มีศักยภาพเหมาะสมกับความรุนแรงนั้น
ซึ่ง Trauma Center ก็มีหลายระดับอีก
ๆ ค่ะ มีตั้งแต่ระดับที่ดูแลเบื้องต้นแล้วส่งต่อ ไปจนถึงระดับสูงสุดที่พร้อมทุกอย่าง 24 ชั่วโมง
แล้วตัวหลักสูตร PHTLS เองนี่มันเริ่มมาจากไหนครับ
คือมันต่อยอดมาจาก ATLS ซึ่งเป็นหลักสูตรสำหรับแพทย์ ที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของศัลยแพทย์ที่เครื่องบินตกแล้วเห็นว่าระบบมันยังไม่ดีพอ
อ๋อ มาจาก ATLS ก่อน
ค่ะ แล้วดรแม็กซ์เวนกับสมาคม NAEMT ก็เลยพัฒนา PHTLS ขึ้นมาสำหรับบุคลากร EMS โดยใช้หลักการจาก ATLS และต่อยอดงานของดรฟาริงตันที่เราคุยกันไป
ครับครับ
หลักสูตรนี้ก็ได้รับการยอมรับใช้ในกองทัพสหรัฐ แล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกกว่า 60 ประเทศแล้วค่ะ
แล้วในอนาคตล่ะครับ PHTLS จะไปทางไหนต่อ
ก็จะยังคงปรับปรุงเนื้อหาตลอดค่ะ ตามหลักฐานงานวิจัยใหม่ๆ เอาเทคโนโลยีมาช่วย แล้วก็พยายามตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ทั่วโลก
อือหือ
แต่หัวใจหลักจริง ๆ ก็ยังเหมือนเดิมคือทำยังไงให้ผู้ให้บริการประเมินคนเจ็บได้เร็ว แม่นยำ รู้จักภาวะอันตรายอย่างช็อก หรือขาดออกซิเจน เริ่มการรักษาที่จำเป็นได้ถูกเวลาแล้วก็ส่งต่อไปถูกที่ที่สุดค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่าทึ่งนะครับว่าหลักการพื้นฐานมาก ๆ ที่บารอนลาเรคิดไว้เมื่อ 200 กว่าปีก่อน เรื่องประเมินเร็ว ห้ามเลือด ส่งต่อเร็วเนี่ย
ค่ะ
มันยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่เลย แม้ว่าเทคโนโลยีการแพทย์จะไปไกลมากแล้วก็ตาม
จริงค่ะ
มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าแล้วถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย เกิดไปเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริง ๆ มีอะไรที่เราพอจะเรียนรู้หรือเตรียมตัวไว้บ้างไหม เพื่อจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้คนรอบข้าง ก่อนที่ทีม EMS เขาจะมาถึง